ทุกคนมีอาวุธที่ชอบแต่ไม่ค่อยได้เล่นกันบ้างหรือเปล่าครับ ผมเนี่ยมีเว้ยนั่นก็คือเจ้านี่ครับ Compound Bow เอาจริงนะเจ้าธนูเนี่ยค่อนข้างเล่นยากในทุกโหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Warfare หรือ Operation เออเอ้ยไม่โดนได้ไงวะเอ้ยไม่โดนได้ไงวะไอ้ธนูหายเออเอะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมครับ Archara Winter Training ที่จะมีโหมดใหม่เข้ามาหน้าคือนี่ครับ Arrow Clash ที่ทุกคนใน map เนี่ยจะวัดกันด้วยธนูแบบล้วนๆเลยครับ วัดกันไปเลยครับว่าใครแม่นกว่า เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าใครได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนเข้าไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือก ถ้าเติมผ่านเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสุด สิบ เดือน ถ้าเติมในไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนมีที่เดียวครับ Richman Shop แล้วได้เล่นด่านทะเลทรายด้วยครับ แล้วคือเปลี่ยนเปลี่ยนตัวได้ไหมอ๋อเล่นได้สองตัวนะครับ ได้เป็นลูน่ากับเป็นแฮกคอนะทุกคน เราเป็นลูน่าดีกว่า เพราะว่าลูน่าเนี่ยน่าจะมีประวัติเคยเป็นนักธนูนะครับ ระดับแบบโอลิมปิกอะไรประมาณนั้นนะระดับชาติมา มันมีกี่คน เดี๋ยวก่อนทำไมมันมีกันสี่คนเองเหรอ มันน้อยจังอะมันไม่ค่อยวัดกันด้วยธนูเหรอ บะเขาให้ <laughs> ฝั่งซ้าย มา บะโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวพัดพัดบะ <laughs> เฮ้ยมันมันมันชอบชอบ บ้าไม่โดนเว้ย บ้าเอ้ยไม่โดน บ้าไม่โดน เฮีย <laughs> เนี่ยเห็นไหมทุกคนถ้าสมมติเราไปเจอกับพวกปืนโกงปืนกลเนี่ยเราตายตั้งแต่บะแรกนะแต่โหมดนี้มันให้เรามาวัดกันได้ครับคือเล่นกันขำๆมาทุกคน บ้าโดนขา บ้าโดนขาอีกทีเอาดิมาดิเอาดิแม่นจัด แม่นจัดแม่นจัด <laughs> เฮ้ยมันว่ะชอบเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกอะไรเนี่ย บะ บ้านี่เต็มเบ้าหัว บ้า บ้าโอ้โห โดนเต็มกระบาลนะเมื่อกี้ เออ เออเดี๋ยวโดนมันโดนโดน เออ มันว่ะผมโคตรชอบโหมดนี้เลยว่ะ ฝั่งซ้ายมี บ้า สแกน จิ้ว เจอไหมเอาไม่เจอว่ะน่าจะอยู่ฝั่งขวา เฮ้ยเพื่อนอย่าใช้มีด เออเห็นแล้วล่วง
เหลียงดาบเดียว อ่อนสามสิบหกประการ
เออ เข้าใกล้มันใช้มีดจ้วงเลยครับอีฝั่งเอาไงดีอ่ะอีฝั่งเอาไงดีอ่ะไอ้นี่มันฮอกอายอะดิ ไอ้นี่มันฮอกอายอะดิ ไอ้นี่มันฮอกอายอะดิโทษที ออกมา บ้าว้ายผ่าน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  โดนหัวไปดิข้างบนหัวมาไปดิมาดิ มามากันหน่อยมา ว้ายไม่ไหว อืมไม่โดน อืมไม่โดน อย่าหลบอย่าหลบ เฮ้ย อย่าขยับ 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 อย่านี่แน่ <laughs> เจอสวนดอกเดียวเข้าเบ้าตา เอาธนูธนูช็อตดีกว่า เรามีธนูช็อตทุกคน นี่แหละช็อตตูดแม่งเลยช็อตตูด นี่แน่ <laughs> หมั่นไส้ นี่แน่ไม่ดูตามพัตเรือ นี่แน่ นี่ เกือบได้ต่อกัน เกือบเท่ โอ้ยระเบิดแม่งเอ้ยธนูมีระเบิดมาด้วย นี่แน่เจอสวนได้ยินนะ อืมโอ้ ผมไหม
Well, it's just a little mistake.
นี่แน่ <laughs> ยืนรอแบบยืนรอมานานแล้วอ่ะเราโดนแซงแล้วทุกคน เพื่อนเราไม่เอาเลย นี่แน่เต็มเบ้า บอกเลยว่าเต็มเบ้า เฮ้ย นี่แน่ธนูช็อตเหรอ นะ ระเบิดมาฮึบหลบฮึบฉับ ฮึบฉับ อืมเต็มเบ้าอือหลบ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 มา อือ เอาเยอะ <laughs> แม่งเอ้ยอุตส่าห์รีบอุตส่าห์เลงบรรจงครับแต่ไม่ทันวะ
End this now.
ผมอยากยิงธนูธนูช็อตปักอ่ะ นี่นะเต็มตัว เตรียมตัวล้ม แบะ <laughs> ธนูช็อตไปตรง เฮ้ย เหี้ยโดนมีดปัก โอ้ชิบหายแล้วมีคนมาฝั่งนี้ นี่ไง เอ้ยจ้าไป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  ลงยังลงยังเออเอาลงดีมากเพื่อนโอ้โดนระเบิด
Be glad to see me.
นี่แน่มาแม่นแม่น แม่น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  แม่นเจ้า เอ้ย เอ้ย เอ้ยโดน เอ้ยโอ้โหเมื่อกี้กั้นหายใจยิงอ่ะ อืม เออ เออ เออมาดิมาดิ ขนาดกันมา ว้ากระโดดยิงหัวเลย นี่นะเต็มเบ้ามาดิเรายิงแบบไม่เล็งก็ได้มา มาดิเอาไหม นี่เนี่ยมาดิมาดิยิงแบบไม่เล็งก็ได้
Tired.
อืมยิงแบบไม่เล็ง มาดิเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็น เล็งไม่ต้อง เล็งไม่ต้องบอกเลย อืมแต่ไกลหน่อยก็เออมา เออ เอ้ย อืม โอ้ยหุ้ยแม่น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 เพื่อนแม่นแม่นไออีกฝั่งแม่นแม่นมาก เรียบร้อยครับแพ้ แบะ แบะ แบะเอ้ยตั้งเฮ้ยมัน มัน มันตั้งไอวอล นี่ผมเล่นอะไรเนี่ย Free Fire เนี่ยมันตั้ง ice wall ด้วย ไปนี่ดีกว่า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  นี่นะมันไส้เอ้าใครแย่งกูใครแย่งกูกูกำลังจะทุ่มเลยเราเป็นคนดูแลน่านฟ้าเดี๋ยวทุกคนนี่เป็นคนดูแลที่สูงโดนไหมอยู่ไหนนี่ว้ายแม่งเล็งผมกันเต็มเลยนี่แน่ลอยลงมาคิดว่าเท่เหรอคิดว่าเป็นพระเอกใช่ไหมโดนเต็มเป็นไงกันบ้างครับสำหรับโหมดนี้สำหรับใครที่ชอบเล่นธนูเหมือนผมเนี่ยหรือว่าหาอะไรคลายเครียดเล่น rank เล่นโหมด Operation มาเยอะแล้วเนี่ยก็มาลองเล่นโหมดนี้ได้เว้ยคือมันสนุกดีเล่นขำๆไม่เครียดนะฮะโอเคงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเจอกันเติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือในราคาสุดคุ้มถูกกว่าใครได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนเข้าไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือก ถ้าเติมผ่านเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสุด สิบ เดือน ถ้าเติมในไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนมีที่เดียวครับ Richman Shop